สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ต้องการเริ่มต้นที่จะทำ YouTube นะครับ หรือว่าคนที่ต้องการอัดเสียงให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ โดยมีแอปพลิเคชันเพียงแค่แอปเดียวนะครับ ย้ำว่าเป็นเพียงแค่เบื้องต้นนะครับ สามารถทำให้คุณนะครับ อัดเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และทำให้คนฟัง มีอารมณ์ที่จะฟังเนื้อหาสาระของคุณได้มากขึ้นนะครับ เพราะหากถ้ามีเสียงรบกวนอาจจะทำให้คนฟังเบื่อไปได้เลยนะครับ เอาครับ เราจะ กดเข้าไปที่แอปเลยนะครับ โดยแอปพลิเคชันที่ผมนำมาใช้วันนี้ชื่อว่า Noise Reducer นะครับ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมี เพลงนะครับ หรือว่าเป็นเสียงนะครับ ที่ทางแอป ได้เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ครับ Play Original นะครับ แล้วก็ กดเข้าไปเลย
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
สังเกตได้ว่ามันจะมีเสียงรบกวนมาบ้างนะครับ
8, 9, 10.
แต่ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เรามาฟัง เวอร์ชั่นที่ตัดเสียงรบกวนออกไปนะครับ ลองฟังกันดูนะครับ
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
เห็นไหมครับ เสียงรบกวนจะหายไปค่อนข้างเยอะนะครับ
8, 9, 10.
คือหายไปหมดเลยแหละครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการ อัดคลิปอัดเสียงนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็กดที่ import file นะครับ เพื่อเลือกไฟล์ของเรา แล้วมันก็จะขึ้นว่า audio หรือว่า video นะครับ ถ้า audio ก็จะเป็นเสียงนะครับ video จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ผมจะใช้เป็น audio แล้วกันนะครับ เป็นตัวอย่างของผมเองนะครับ โอเค รอมัน import ไปดูนะครับ แล้วเราก็รอมัน แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังดูครับ เวอร์ชัน original นะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
มีเสียงรบกวน
สวัสดีทุกคนนะครับ
ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเวอร์ชันที่ไม่มีเสียงรบกวนนะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
เห็นไหมครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ว่า นี่ขนาดอันนี้ที่มันมีเสียงนะครับ เนื่องจากผม ทำเสียงรบกวนให้มันอยู่ในระยะใกล้มากๆนะครับ ถ้าอยู่ในระยะไกลนะครับ เสียงก็คือจะไม่มีเสียงรบกวนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่น่าแนะนำมากๆนะครับ เมื่อผม ทำการเปิด
สวัสดีทุกคนนะครับ
เวอร์ชันที่ตัดเสียงรบกวนออกไปนะครับ แล้วผมรู้สึกประทับใจกับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
การตัดเสียงออกไปนะครับ แล้วก็กดคำว่า Save As นะครับ แล้วเราก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าจะเซฟเป็นแบบไหนนะครับ จะเป็น WAV AAC หรือ MP3 ก็ได้นะครับ ผมเซฟเป็นMP3 แล้วกันนะครับ แล้วมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ มันก็จะเซฟไปแล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะครับ ว่า ไฟล์เราอยู่ที่ไหนนะครับ มันก็จะขึ้นไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปให้ดูนะครับ ผมได้มาแล้วครับ นี่นะครับ คือจะมาอยู่ในพื้นที่เก็บข้อมูลโทรศัพท์ส่วนตัวของเรานะครับ แล้วเราก็เปิดไปเลยครับ เดี๋ยว แล้วเราก็จะเลือกเล่นเพลงได้นะครับ มันก็จะเป็น ถือว่า จะตัดเสียงออกไปได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็กดเล่นไปดูครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
มันจะตัดเสียงรบกวนเราไปได้เยอะเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ ดีมากๆเลยนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ในพื้นที่ไม่เยอะนะครับ และใช้แค่แอปเดียวนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นแอปที่ดีมากๆนะครับ และ มือใหม่ในการอัดคลิปนะครับ ควรมีเอาไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ